ผู้ชนะในคู่นี้ค่ะจะเข้าไปสู่ในรอบรองชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ค่ะส่วนผู้แพ้ค่ะก็จะตกรอบไปนะคะในวันนี้ เสิร์ฟแรกในเซตที่หนึ่งค่ะเป็นของสโมสรพิษณุโลก วี ซี ค่ะ เสิร์ฟโดยผู้เล่นหมายเลขสามกัปตันทีมสุภวิทย์ค่ะเสิร์ฟ วางมาที่ตำแหน่งหกรองมาแรกไว้แล้วให้ไปที่หัวเสาตีฉลับบล็อกยังเกี่ยวไว้ได้ค่ะตฤษณา สุภกิจ ตีลูกนี้ยังรองได้ ให้มา ชุติพลหยอดลูกนี้ หัวเสาสวนกลับยังรองได้กับลิเบโล ธุรกิจยกมาแล้วหยอดลูกนี้ยังเก็บไว้ได้ ของหลังเคาะแก้ไข โอ้ยบอลแรกรองไม่ดีค่ะ รีบต่อมาที่หัวเสาแล้วตีฉลับบล็อกลงไปกับชุติพล ชุติพลเสิร์ฟต่ออาจฉลับตะข่ายยังรองได้ โค้งหลังองอาจโอ้โหลูกนี้ทำได้ดีนะตีเหนือบล็อกกดลงไปค่ะ ภาสิทธิ์เสิร์ฟมาบอลแรกเกี่ยวไว้ค่ะ หัวเสา โอ้โหอัดหนักเลยค่ะชุติพล หัวเสาสวนกลับเหมือนกันยังรองได้ชุติพลตีแก้ไขโอ้ติดบล็อกยังอยู่ที่พิษณุโลก ชุติพลอีกหนึ่งครั้งโอ้แล้วตีฉีกลูกนี้หนักๆเลยค่ะชุติพลธุรกิจสำหรับสโมสร เซนเซวีซีเมืองพล สุภกิจเสิร์ฟต่อบอลแรกกลองไว้ บอลสั้นผลักข้ามมาก่อนค่ะ สามเมตรชุติพลยังรองได้เกี่ยวไว้ลูกนี้เราเลือกให้ โอ้ยปากกาสิทธิ์ตีโค้งหลังกดลงไปค่ะ ปากกาสิทธิ์ค่ะเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟวางมาบอลแรกเกี่ยวไว้ก่อนค่ะแล้วให้ไปที่หัวเสาโอ้ย ตีเสีย การอเนกเสิร์ฟต่อ วางมาโอ้ยแล้วเกี่ยวบอลแรกไม่ดีอะต่อบอลไปที่ตฤษณาเซตแก้ไขข้ามมา ลูกนี้เลือกจ่ายโค้งหลังตีฉลับบล็อกแล้วแหม่บล็อกชาร์จค่ะจังหวะนี้องอาจตีบอล องอาจค่ะเสิร์ฟต่อให้สโมสรเซนเซวีซี เอ้าแล้วลิเบโลไปเกี่ยวบอลโอ้โหเพื่อนตะโกนในสนามว่าออกค่ะ แม่ดัน ขยับตามมาที่ห้าต่อเก้าธันวาเสิร์ฟ วางมาบอลแรกเกี่ยวไว้ก่อน ให้มาที่หัวเสาอนุนาตีโอ้โหแล้วติดบล็อกของทางด้านเซตเตอร์พานุวิทย์ค่ะลูกนี้ ธนพัฒน์กระเสิร์ฟให้กับสโมสรเซนเซวีซีเมืองพล ชุติพลเกี่ยวบอลแรกแล้วให้ชุติพลตรงกลางแอติดบล็อกแล้วลงด้วยค่ะจังหวะบล็อกลูกนี้ของ สุภกิจค่ะเสิร์ฟ วางมาบอลแรกรองสวยให้ไปที่โค้งหลังองค์อาตีฉลับบล็อกอย่างรองได้ชุติพล ปากกาสิตีโอ้โหบล็อกแล้วไปโดนเสาอากาศกันลูกนี้ เสิร์ฟวางมาบอลแรกเกี่ยวไว้ให้บอลสั้นตีฉลับบล็อกยังรองล้นมาแล้วสวนเร็วเลยค่ะลูกนี้โอ้โห แม่ไม่ลังเลค่ะกันอเนกจังหวะนี้ค่ะ กันอเนกเสิร์ฟ โอ้ยเกี่ยวบอลแรกโดยชุติพลค่ะเอาแล้วจังหวะต่อบอลลูกนี้ลังเลแม่อันเดอร์ข้ามมาก่อน เกี่ยวบอลแรกไว้ให้มาที่ตรงกลางวนมาตีของอนุนาถค่ะกดลงไปเป็นคะแนนให้กับทีม สุภกิจค่ะเสิร์ฟ เสิร์ฟวางมาบอลแรกงัดขึ้นไว้ก่อนค่ะ เซตข้ามมาองอาจบอลแรกเกี่ยวไว้เลย ให้ไปที่โค้งหลังตีฉลับบล็อกยังรองได้ หัวเสา ตีติดบล็อกค่ะอนุนาถ เราต้องต่อบอลไปให้อนุนาถอีกหนึ่งครั้งก็ตีติดบล็อกอีกค่ะยังรองได้ แล้วอนุนาถอีกหนึ่งครั้งโอ้โหพลังเหลือๆค่ะ ชุติพลตีวางลอยหลุดออกไปเองค่ะ เสิร์ฟวางมา ขึ้นตีฉลับบล็อกยังเกี่ยวได้ ให้มาที่สามเมตรยังเก็บอยู่ ตีฉลับบล็อก ยังรองอยู่ค่ะ หัวเสาชุติพล ตีทัชบล็อกหลุดออกไปค่ะ เอกวัตรเสิร์ฟต่อบอลแรกเกี่ยวไว้ก่อนค่ะให้ไปที่หัวเสา ตีฉลับบล็อกยังรองได้ สามเมตรหูยกดลงสวยๆค่ะสุภวิทย์ลูก ประพังกรเสิร์ฟวางมาโอ้ยบอลแรกไม่ดีค่ะกฤษณาต้องตีแก้ไขยังเกี่ยวไว้ได้ หยอดลูกนี้ยังรองอยู่ เลือกโค้งหลังตีฉลับบล็อกโอ้ยเราไล่เกี่ยวไม่ทันค่ะ ยังคงเป็นทางด้านของผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบเก้าอนุนาถค่ะเสิร์ฟ บอลแรกโดยชุติพลให้หัวเสาติษนา ตีวางลูกนี้ลงท้ายคอร์ดไปเป็นคะแนนให้กับทีมค่ะ ภาสินก็เสิร์ฟ เกี่ยวบอลแรกไว้ หัวเสาตีติดบล็อกโอ้โหบล็อกจมเลยค่ะองอาจลูกนี้จังหวะตีบอลของชุติพล ยี่เด็กเสิร์ฟ ตีฉลับตะข่ายยังรองได้ ยกของหลังองอาจตีกดลงไปอ่ะ ได้ในเซตที่สาม ชุติพลเสิร์ฟอัดมาบอลแรกเกี่ยวไว้หัวเสาการอเนกตีติดบล็อกค่ะลูกนี้ องอาจเสิร์ฟ เกี่ยวบอลแรกไว้ ให้มาที่สามเมตรประกาศสิทธิ์ตีกดลงท้ายคอร์ดไปค่ะ ห้าต่อสาม สุภวิทย์เสิร์ฟมา เกี่ยวบอลแรกไว้ ให้บอลมาตรงกลางยังรองได้เกี่ยวบอลสองไว้บอลสามเอาข้ามมาก่อนกับฟรีบอลของสโมสรเซนเซวีซีให้วนมาตรงกลางตีฉลับตะข่ายลงไปค่ะ กันนั่นเองก็ทำคะแนนนี้กับทีมสโมสร เกี่ยวบอลแรกไว้ ให้ไปที่หัวเสาตีฉีกมายังรองได้ ขอแก้ไขข้ามมาก่อน สามเมตรยังรับล้นข้ามมาโอ้ยแต่กระแทกแรงหลุดออกไปค่ะ วางมาเกี่ยวบอลแรกไว้ให้มาที่โค้งหลังตีฉลับบล็อกยังรองได้ ต่อบอลมาลู่ล้นโอ้แล้วผลักข้ามมาเลยค่ะยังงัดอยู่บอลสามขอข้ามเบาๆ อยู่ที่สโมสรพิษณุโลกชุติพลโอ้โหยังรองได้ องอาจบ้างโอ้ยลูกนี้องอาจโอ้โห องอาจเขาลงไปเสิร์ฟ เสิร์ฟวางมาเกี่ยวบอลแรกไว้ ให้ไปที่หัวเสาตีฉลับบล็อก โอ้แต่บล็อกเอาอ่ะลูกนี้ปิดได้ในเซตที่สี่ค่ะ เป็นทางด้านของสโมสรเซตที่ห้าค่ะเป็นของสโมสรเซนเซวีซีเมืองพลค่ะเสิร์ฟโดยกัปตันทีมพศินค่ะเสิร์ฟ เสิร์ฟวางมาเกี่ยวบอลแรกไว้ให้มาที่หัวเสาประกาศสิทธิ์ตีติดบล็อกยังรองได้ ประกาศสิทธิ์โอ้โหลูกนี้แล้วตีหลุดออกไปเองอ่ะ ประพังกรเสิร์ฟต่อบอลแรกเกี่ยวไว้ก่อนกับชุติพลให้ตรงกลางตีกดลงไปค่ะเอกวัตร สี่คะแนนกับสโมสรเซเซวีซีเมืองพล เกี่ยวบอลแรกไว้ให้บอลสั้นตีกดลงไปค่ะเอกวัตเอกวัตเงินค่ะเสิร์ฟ จับเสิร์ฟอัดมายังเกี่ยวไว้ได้ ประกาศสิทธิ์ตีอัดเหมือนกันค่ะ บอลสองเกี่ยวไว้บอลสามเอาข้ามมาฟรีบอลลูกนี้ประกาศสิทธิ์รับบอลแรกเองแล้วตีเองอ่ะโอ้โห หมายเลขสิบเอ็ดประพังกรก็เสิร์ฟให้กับสโมสรเซนเซ วีซีเมืองพล match point สิบสี่ต่อสิบสามบอลแรกสวยบอลสั้นตีฉลับยังรองได้ ต่อบอลไปหัวเสาองอาตีอัดบล็อกลูดลงไปค่ะ โอ้ปิดได้ในเซตที่ห้าค่ะ เป็นทางด้านของสโมสรเซนเซ วีซีเมืองพลค่ะเอาชนะทีมสโมสรพิษณุโลก วีซี ด้วยคะแนน สิบห้าต่อสิบสาม ค่ะ